Ulthera เป็นการใช้คลื่นโฟกัสอัลตราซาวด์ยิงเข้าไปใต้ผิวกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะครับทำเพียงหนึ่งชั่วโมงทำปีละเพียงหนึ่งครั้ง ผิวยกกระชับยาวนานถึงหนึ่งปี สวัสดีครับ หมออาร์มนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ Hertitude Clinic สาขาเกสรวิลเลจครับ จะสังเกตนะครับวันนี้ผมแต่งตัว relax มากๆเลย เป็น private มากๆเลยนะครับ จะมาฝากตัวเป็นคนไข้ของคุณหมอออนครับ เป็นคุณหมอเองเนี่ยแล้วดูแลตัวเองอย่างไรบ้าง ผมโชคดีครับ ที่ผมมีตัวช่วยครับ
คุณหมอออนใกล้จะว่างแล้วนะคะ รอสักครู่หนึ่งค่ะ
เออตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปวางแผนการรักษากันเลยดีกว่านะครับ ยังไงให้คุณหมอตามเข้าไปที่ห้องได้เลยนะครับ คือห้องทรีทเมนต์ทุกห้องเนี่ยจะเป็นห้องส่วนตัว ผมชอบเรียกวิธีการดูแลผิวตัวนี้เนี่ยเรียกว่าการทำบุญให้กับผิว ทำเสร็จปั๊บเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เห็นผลทันทีเหมือนกับการฉีดฟิลเลอร์หรือการฉีดโบท็อกซ์ แต่จะเป็นการช่วยฟื้นฟูและกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวนะครับ ทั้งคอลลาเจนในระดับลึกและก็คอลลาเจนในระดับตื้นครับ ทำให้ผิวเราเนี่ยทั้งยกและก็ทั้งกระชับขึ้น ทรีทเมนต์ที่เราพูดถึงนั่นก็คือตัว Ulthera นั่นเองครับ Ulthera เป็นการใช้คลื่นโฟกัสอัลตราซาวด์นะครับ หรือที่เราเรียกว่า High Intensity Focus Ultrasound ครับ ยิงเข้าไปใต้ผิวครับ ข้อดีของคลื่นเสียงตัวนี้นี่คือผิวด้านบนเราครับ มันจะไม่เกิดแผล ไม่เหมือนการทำเลเซอร์ ไม่เจ็บ ไม่ร้อน แต่มันจะเข้าไปเย็บด้านใต้ผิวนะครับ ที่ความลึก สาม และ สี่จุดห้า มิลลิเมตร ซึ่งเป็นระดับความลึกของคอลลาเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนแนวตั้ง ซึ่งช่วยให้ผิวกระชับนะครับ แล้วก็คอลลาเจนแนวนอนที่ทำให้ผิวยก เราจะมีจุดที่เราโฟกัสจุดที่เรายิงและจุดที่เราเว้นครับ จะเห็นนะครับว่ากรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ที่ผมขีดสีเขียวเอาไว้นะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่เราเรียกว่า no go zone นะครับ เพราะว่ามันจะมีเส้นประสาทอยู่ ถ้าเรายิงไปโดนตรงนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นอันตรายต่อเส้นประสาท ได้เวลาของผมแล้วนะครับ ถึงคิวผมแล้ว ผมมาอยู่กับคุณหมอออนแล้วครับ ผมออกแบบรูปหน้าไว้บางส่วนแล้วครับ เดี๋ยวจะให้คุณหมอออนช่วยดูนิดนึงว่ามีตรงไหนที่ควรจะเพิ่มเติมบ้างหรือเปล่า
อายุเราเริ่มมากขึ้น สิ่งที่ตามมาก็คือความหย่อนคล้อย สิ่งที่ควรมีกลับไม่มี แต่สิ่งที่ไม่มีมันกลับมี
อืม
เช่น ไขมันที่ห้อยลงมาบริเวณหน้าแก้ม ทำให้หน้าเราดูไม่กระชับดูหย่อนคล้อยนั่นเองค่ะ
ตาสองชั้นเล็กลงนิดนึง
โอ้ใช่ พี่อาร์มดูง่วงนอนนะคะพี่
จริงจริงๆไม่ได้ง่วงนะครับ สดใสมากเลยครับ แต่มันดูง่วงใช่ไหมครับ
ผิวหนังเราเริ่มมีความหย่อนคล้อย คอลลาเจนเริ่มไม่กระชับ เพราะฉะนั้นจะทำให้ตาเราดูไม่เปิดและกลมโตนะคะ
อืม
Ulthera ก็สามารถช่วยยกคิ้วและทำให้ตาเราดูเปิดกลมโตมากขึ้นได้ในระดับหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวเราไปทำ Ulthera กันครับ
Ulthera มี Deep Sea Technology ทำให้เวลาที่หมอทำ Ulthera หมอสามารถวิเคราะห์ผิวหน้าของคนไข้ได้ ผิวหนังนั้นเราประกอบด้วยส่วนหลักๆ คือ สาม ชั้นค่ะ ชั้นบนที่เราเห็นเข้มๆ อันนี้คือชั้นผิวหนังด้านบน ถัดมาคือสีดำๆที่เรามองเห็น อันนี้คือชั้นไขมัน จะมีเส้นใยคอลลาเจนสอดแทรกอยู่ที่เราเห็นเป็นสีขาวๆเล็กๆ ซึ่งการยิง Ulthera ในชั้นนี้จะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวหนังเรามีความกระชับมากขึ้น
ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการทำ Ulthera ประจำปีของผมนะครับคำถามคือหลายๆคนจะบอกว่าเฮ้ยทำ Ulthera มันเจ็บหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกเลยว่ารู้สึกบ้างนิดหน่อยแต่ไม่ได้เจ็บทุกครั้งที่เรายิงเนี่ยเราจะมีการสแกนผิวหนังก่อน เพื่อให้มั่นใจว่าทุกจุดที่เรายิงเนี่ยโดนเส้นใยคอลลาเจนแน่นอน โดยที่ไม่ไปทำอะไรต่อกล้ามเนื้อกระดูก หรือว่าเส้นประสาทที่ทำให้คนไข้เจ็บฟรีๆโดยที่ไม่มีการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเกิดขึ้นครับทำเสร็จแล้วเมื่อไหร่จะเห็นผลดูจากรูป before after เราจะเห็นได้เลยว่าผิวของผมเนี่ยยกกระชับขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ยังต้องอาศัยระยะเวลาอีกประมาณ สาม เดือนนะครับ ผลที่ได้รับนะครับมักจะยกกระชับอยู่ได้นานประมาณ หนึ่ง ปีครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับอายุและการใช้ชีวิตประจำวันรวมถึงไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนด้วยครับ